อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องนี้คือต้องบอกเลยนะว่าเมื่อวานเราก็พูดถึงแล้วนะครับสำหรับสี่สาว
ใช่แล้ว
BLACKPINK นั่นเอง
อืม
ซึ่งอ่าหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเตรียมตัวจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยแล้วนะครับต้นปีหน้าและล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่ากำหนดการในการปล่อยอัลบั้มใหม่ของพวกเธอเนี่ยคือวันไหนนั่นเองครับ
ค่ะ อืม
ทำเอาเหล่า Blink แฟนคลับทั่วโลกนะครับ ใจเต้นตุมตามไม่ไหวเลยครับผม เมื่อล่าสุดครับสี่สาว BLACKPINK แจ้งกำหนดการปล่อยอัลบั้ม Born Pink ว่ามาแน่นอน สิบหก กันยายนนี้ครับ ถัดจากเพิ่งแจ้งกำหนดปล่อยซิงเกิล Pre-release อย่าง Pink Venom ว่าจะมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้แล้วครับ นอกจากนี้นะครับก็มีการเผยตารางทัวร์ Born Pink World Tour ที่จะเปิดฉากในเกาหลีใต้ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ส่วนประเทศไทยแน่นอนที่เราแจ้งกันแล้วก็คือ เจ็ดถึงแปด มกราคมปีหน้านั่นเองครับ แน่นอนว่าในช่วงเวลาอีกสัปดาห์นิดๆนะฮะก่อนที่แฟนๆจะได้เจอกับพิษจากเขี้ยวสีชมพูในซิงเกิล Pink Venom นะฮะ ชาวเน็ตทั่วโลกเนี่ยก็ได้จะเห็นแฮชแท็กแล้วก็คีย์เวิร์ดครับเกี่ยวกับสี่สาววงนี้นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าฮอตครองเทรนด์มาตลอดเลยนะครับ สะท้อนกับการเฝ้ารอคอยของแฟนๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือผลงานเพลงแบบครบวงในรอบ สอง ปีของพวกเธอเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Blink ไทยครับผมก็มีการติดแฮชแท็กเพื่อขานรับงานเพลงชุดใหม่ของ BLACKPINK กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแฮชแท็กบอพอกลับมาแบบตัวแม่มากนะฮะหรือว่าหลังจากที่ทางวงเนี่ยได้ปล่อยคลิป แล้วก็เผยชื่ออัลบั้มใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ยังมีแฮชแท็กพิษพิงค์นะซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการขานรับกับชื่อเพลง Pink Venom นะฮะซึ่งจะปล่อยออกมาในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นี่เองครับ
อื
นี่รอดูเลยชอบมาก
ม
ๆ เลยแฮชแท็กพิษพิงค์
พิพิง
เนาะ Blink ทุกคนคือคิดได้จริง
บอพออย่างเงี้ย
ๆ นะครับ เพราะว่า Pink Venom นะก็เลยเหมือนกับว่ามีการเชื่อมโยงกันนะ
เออ
แต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่แบบเป็น
ค่ะ
Venom ซึ่ง Venom เนี่ยก็คือเป็นเหมือนงูที่มีพิษ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยน่าจะมีความแซ่บมีความเซ็กซี่แน่นอน
ใช่ ก็รอดูเลย เพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่าก็เริ่มปล่อยภาพออกมาที่เป็นภาพส่วนตัว
อ่า
แต่ก็มีความแซ่บอยู่ แซ่บอยู่เบาๆ
เออ
ทำให้เห็นว่าเธอโตขึ้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงถึงแม้ว่าจะไม่มีการปล่อยอัลบั้มออกมานะคะ
ครับ
แต่ว่าเรายังเห็นหน้าค่าตาของสี่สาวไม่หยุดเลยเป็นเพราะความอินเตอร์ของพวกเธอนั่นเองนะคะ
อืม จริงๆ ครับ